งานกราฟิกจะง่ายขึ้นเมื่อเรารู้จักคำว่า Ai Ai นี้ทำได้ตั้งแต่การปรับรูปภาพตามจินตนาการ การเปลี่ยนแปลงองค์ประกอบรูปภาพภายใน ทั้งการทำฟอนต์ทำข้อความ ในคลิปนี้เดี๋ยวเราจะพามารู้จัก Adobe Firefly เพราะว่า Adobe Firefly มีเวอร์ชัน beta ที่สามารถใช้ในมือถือหรือว่า iPad ได้ โดยไม่ต้องมี พี ซี เราก็สามารถใช้โปรแกรมนี้ได้แล้วค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้น้องเบลจะพาทุกคนไปดูนะคะว่า Adobe Firefly นี้สามารถทำอะไรได้บ้าง ไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้เราเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ firefly dot adobe dot com ก่อนนะคะ โดยจะมี Text to Image Generate Fill แล้วก็ Text Effect กันนะคะ Text to Image นะคะ จะเป็นการ search ข้อความ Ai จะประมวลผลภาพขึ้นมาให้เราเลยว่าที่เรา search ไปนั้นมีอะไรบ้าง เราก็กดเข้ามาเลย มองเห็นที่มุมขวานะคะ ก็จะมีขนาดภาพให้เราเลือกเลยนะคะ เดี๋ยวน้องเบลจะเลือกเป็นสามต่อสี่เนาะ เพราะว่าเราจะเอาไปทำเป็นแบบว่าโปสเตอร์ต่อ Ai นี้มันจะประมวลผลช้านิดนึงนะคะ เพราะว่ามันต้องมีการประมวลผลหลาย ๆ อย่างเนาะ อ่า สมมุติว่าถ้าเรายังไม่พอใจในภาพนี้นะคะ เราก็กดตรง refresh ตรงนี้ได้ มันก็จะเป็นการรีใหม่เนาะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าภาพมันจะออกมาสวยประมาณไหนนะฮะ อ่า เดี๋ยวเราเอาเป็นภาพนี้ดีกว่า เราก็กดเข้าไปแล้วก็มุมบนของรูปก็จะมีเครื่องหมายดาวน์โหลด เราก็ดาวน์โหลดตามปกติเลย ใช้งานง่ายมาก เครื่องมือแรกก็ผ่านไปแล้วนะคะ โดยที่ด้านขวานี้ก็จะมีให้เราเลือกนะคะว่าเราจะได้ภาพเป็นแนวไหน ก็จะมีทั้งแบบว่าธรรมดา แล้วก็เป็นภาพถ่าย แล้วก็เป็นภาพกราฟิก แล้วก็เป็นภาพแบบว่า art art หน่อยเนาะ เครื่องมือที่สองนะคะก็จะเป็นการ generate fill เป็นการเปลี่ยนแปลงองค์ประกอบของภาพถ่ายนะฮะ แล้วก็อัปโหลดรูปมาเลย เราอยากให้เพื่อนของเราใส่ชุดว่ายน้ำเป็นชุดแบบว่าชุดราตรีชุดว่ายน้ำนะคะเราก็กดเข้าไปเลยตรงนี้ แล้วก็ทำการลบตรงนี้ไปเลย ลบไป แล้วก็ลากไปเป็น feel แบบว่า mark พื้นที่ไว้ว่าเราจะให้ตรงนี้มันเป็นอะไร เราก็จะเป็น feel แบบว่า dress ละกันค่ะ dress แล้วก็ generate ไปเลย ง่ายๆ สบายๆนะคะแอปนี้ไม่ได้ใช้อะไรยาก แล้วก็รอมันก่อนมันก็จะมีให้เราเลือกหลายแบบเลย แล้วก็เลือกเอาว่าแบบไหนมันเหมาะแล้วก็แบบไหนมันเนียนเนาะ โดย Ai นี้นะคะถามว่าเนียนไหมก็เนียนประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าโดยรวมก็คือสวยนี่ค่ะ เราก็จะเลือกได้เลยว่าเราจะเอาแบบไหน อ่าสมมติว่าถ้ายังไม่พอใจก็กด more ตรงนี้อีก มันก็จะสุ่มมาใหม่เนาะ อ่าเสร็จแล้วนี่ก็จะเป็นชุดที่เราได้ออกมาแล้วนะคะ ก็จะเป็น feel นี้ แล้วก็ถ้าโอเคแล้วเราก็กด keep ตรงด้านล่างเลยสมมติว่าถ้าภาพนี้เราโอเคแล้วนะคะ แล้วก็ทำการดาวน์โหลดเลยสำหรับฟีเจอร์ที่สามก็จะเป็นการทำฟอนต์นะคะ แล้วก็กดเข้าไปเลย ตรงนี้เป็นการทำฟอนต์ แล้วก็ใส่แบบว่าข้อความของเราก่อนเราจะใส่ข้อความว่าอะไรนะคะ แล้วก็จะใส่เป็นชื่อเขา นี่ ใส่เป็นชื่อนะคะ แล้วก็เราจะเอาเป็นแบบข้อมูลไป fill ว่าทะเลเนาะแล้วก็ให้มันไป fill ทะเล แล้วก็ generate ไปเลย นี่ฟอนต์เริ่มมาแล้วนะคะ บอกเลยว่าฟอนต์สวยมากเป็น feel ว่าทะเลก็น้องเบลพอใจในฟอนต์นี้แล้วนะคะ ก็กดทำการ กดมุมขวาตรงนี้มันก็จะมีเครื่องหมายดาวน์โหลด แล้วก็กดดาวน์โหลดเลยตามปกติ แต่ว่าแอปนี้ไม่ใช่แอปหรอกโปรแกรมนี้มันจะมีความแบบว่า เวลาเราเซฟไปมันจะติดลายน้ำเนาะเพราะว่ามันเป็นแอปฟรีแล้วก็เป็นแบบว่า เป็นรุ่น beta ด้วยนะคะ มันก็จะมีลายน้ำแต่ว่าเราก็ไปแบบว่าลบลายน้ำได้เพราะลายน้ำมันไม่ได้กินเข้ามาตรงในแบบว่าภาพถ่ายเลยนะสำหรับสามฟีเจอร์นี้เราก็พาทุกคนไปดูเลยนะคะ ว่ามันทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวเราจะไปดูภาพทั้งหมดเลยที่เราทำไว้เนาะว่ามีอะไรบ้าง ภาพแรกก็จะเป็นการหาภาพถ่ายจากข้อความเนาะนี่ มันก็จะเป็นทะเลกลางคืนอย่างเงี้ย นะคะ แล้วก็ภาพที่สองก็จะเป็น นี่การเปลี่ยนชุดให้เพื่อนเรานะคะ เพื่อจะนำไปทำกราฟิกต่อเนาะฟอนต์ที่เราทำไว้ก็จะติดลายน้ำเหมือนกัน เราเข้าไปลบออกนะคะ ตรงนี้บอกเลยว่า ถ้าตัวไหนที่ใช้ได้จริงก็จะเป็นฟอนต์นี่แหละ เบลรู้สึกว่ามันใช้ได้จริงแล้วก็สวยด้วยสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องเบลก็นำแอป Ai นะคะมาให้ทุกคนรู้ว่า ไม่ใช่ว่ามาสอนนะคะ เป็น feel แบบว่าเป็นเพื่อนมาแชร์เทคนิคกันเนาะสำหรับคนบางคนที่อ้อก็อาจจะยังไม่รู้นะคะ ว่าอ๋อมันมีโปรแกรมอะไรอย่างนี้ด้วยหรอสำหรับว่ามันทำยังไงนะคะ น้องเบลก็มาแชร์ประสบการณ์ที่เคยใช้มาแล้วชอบนะคะสำหรับเว็บไซต์นี้เนาะแล้วก็สำหรับ Ai ในงานนิเทศศาสตร์น้องเบลคิดว่ามันน่าจะเชื่อมไปทางการทำโปสเตอร์ทำกราฟิกนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะขึ้นผลงานกราฟิกที่เราใช้ Ai ตัวนี้ในการประมวลผลแล้วก็การทำกราฟิกออกมาว่ามันสามารถใช้ในสายงานได้เลยนะคะ ก็จะเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าทำงานแบบว่าไม่ได้แบบจริงจังมากไม่ได้เป็นทางการมากนะคะ แต่ก็สามารถทำงานได้ดีเลยนะคะ ก็เป็นการทำงานที่ประหยัดเวลานะ แล้วก็ออกมาที่สวยด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายนะคะ